ดิป่าดิหนึ่งตัวนั่งนิ่งเลยนั่งนิ่งเลยเร็ว สวย
ออก
สวย
Op 4 last stop standing.
โซเฟียเข้าได้นะ
เอาหลีกนอกซ้าย
แอดอยู่ปิงแอดอยู่ปิง
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงปิงตรงปิงมันโดดไปมันโดดไป
ไอ้วอลคิรี่ตายวอลคิรี่ตาย
ตรงนี้ไม่มีนะระวังห้องมึงนะ
แล้วนี่วางตรงกูอันหนึ่ง
ตาย
สวย
เฮ้ยกูลง
หลังหลัง
เอาโมให้
อยู่ข้างล่าง
One op 4.
ทันเดอร์เบิร์ด
สวย
เออ
Op 4 eliminated.
เมื่อกี้กูเล็งต่ำเกินไปอะ
Friendly mission successful.
กำลังจะกลับแล้วนะเมื่อกี้ กำลังจะ
กูโมให้ เล่นให้ทางเนี้ยเล่นให้ โอ้ยสโมกไม่มีแล้วนะสโมกไม่มีแล้วนะ
ไปดับปิงเลย หลังโลกอ่ะเคลียร์ไม่ได้วะ สวย
สำคัญไม่ยิงอ่ะ
ไม่เห็น
มันจะลงมันจะลง
ไอ้เฟียไอ้เฟียไอ้เฟียดู
ความ ข้างข้างหลังอ่ะ
ไอ้เฟียดูกล้องไว้เดี๋ยวกูจะดูตรงนี้มันมาแล้วเอา
เงียบพอ
พี่แอฟยิงไม่โดน
เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วบักเบีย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 ลงมาแล้ว นี่ไง เออเหลือข้างบนข้างบนข้างบน
หนึ่งคิว
มีเหรอวะ
Friendly, last operator standing. One op 4 remaining.
ไม่ไปนะกูยังไม่ไปนะ
ตรงเนี้ยกูระแวงตรงนี้สุดเลย
มันไปทางไหนกัน มันไปทางไหนกันทางนี้เหรอ
เสียห้องกูมา
ไม่
ปิงห้องนี้มา มันเล่นโดนมา
เออมันเล่นโดนตั้งแต่ข้างล่าง
ไม่อยากพบ
กูสองตัว เดี๋ยว
เห็นมันมั้งไม่อยากเห็น
ปอไปด้วย อ๋อ อ๋อไปด้วย
สิ
อ๋อ
เดี๋ยวโดนแป๊บ
ไปด้วย ห้องซ้ายเคลียร์แล้ว
พี่ตายเอง ไม่รู้ข้างแม่ง
เฟียเข้ามาเข้ามา ไอ้ไม่ใช่เฟียนี่หว่าเฮียเฟียไม่เล่นนะคุณ
น้องบ่าว น้องบ่าววิ่งไปเลยน้องบ่าว เพิ่มมาแล้วน้องบ่าว น้องบ่าวอยู่ซ้าย
เข้ามาดีกว่าบอกไม่ได้
รออยู่รอ หนามปูปิงมา เออสวย
ตาย โอ้โห
สวย
Stop standing.
เย็ดเท่เก็บสามเฉยเลย สามเลยเหรอ
หัวหัวปึ๊บ
อ๋อให้เขามาโอ้โห
ปึ๊บปึ๊บ
ไอ้เหี้ย
ไทยยอด
อยู่นู่นเหรอ
ได้ดีบันไดมีบันไดมีนะ
นี่ไงเรียบร้อยเรียบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหฟิวเหรอโอ้โหโคตรแย่บอกเลยอย่างหยาบอะ
โอเคโอเค
แบ็คเก็ตตาย
ฟิว